สวัสดีจ้าท่านผู้ชม Fon of Sweden คลิปนี้จะพามาดูหน้าต่างกินได้จ้ะ หน้าต่างกินได้ก็คือ <laughs> ผักฝนมันออกดอกออกยอดเบิดละจ้าแก่และล่ะฝนเลยคิดว่าฝนอยากเฮ็ดเมนู แกงเห็ดเผิ้งใส่ยอดบักบวบยอดบักอึจ้ะ เป็นเมนูโปรดเนาะ มันก็แซ่บได้รสชาติไปอีกแบบจ้ะเพราะว่าดอกบักอึดอกบักบวบนี่มันมีความหอมของมันเนาะ ผักที่ฝนปลูกไว้นะจ้ะเนื่องด้วยว่าปีนี้อากาศมันหนาว มันยังหนาวอยู่มันเลยยังออกลงสวนบ่ได้จ้ะก็เลยนั่นแหละปล่อยเขาเลื้อยเขาคลานไปนำหน้าต่างนี่จ้ะเป็นหน้าต่างกินได้ไปเลยประยุกต์ไป ฝนก็เลยคิดเมนูแกงเห็ดเผิ้งออกเนาะฝนก็เลยว่าฝนจะลองดูนะจ๊ะเมนูคิดฮอดบ้าน เมืองบักถั่วฝนก็ยาวแล้วเด้เป็นหน่วยแล้วบักถั่วแหล่ฝนสิได้ตำแล้วจ้ะ คักแน่ เลื้อยไปตามหน้าต่างนั่นแหละ ฝนเก็บมันยอดบักบวบยอดบักอึมาแล้วต่อไปฝนก็จะไปเก็บไอ้ผักอีตู่เด้อจ้ะเนี่ยกำลังงามๆเลยเนี่ย ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเด้อจ้ะผักอีตู่ก็ได้ เก็บไปใส่ได้รสชาติ หอมๆตลบอบอวน คลายคิดถึงบ้านได้บ้างเนาะจ้ะ สูตรอีสานบ้านเฮานี่แหละแกงเห็ดเผิ้งอะนี่เป็นเห็ดเผิ้งจากปีที่แล้วจ้าวัตถุดิบเฮาก็สิมี บักพริก กระเทียมตะไคร้ น้ำปลา ปลาร้าไอ้ไหม้จ้ะใส่หม้อลงไปเลยสูตรง่ายๆใส่บักขามเปียกนำด้วยจ้ะเพิ่มความเปรี้ยว เห็ดเผิ้งฝนเก็บไปแช่แข็งไว้เมื่อปีที่แล้วนะจ้ะตอนนี้ก็ยังเหลือหลายถุงอยู่ก็เลยเอามาจัดเมนูนี่ล่ะแกงเห็ดเผิ้ง น้ำเดือดบุกๆแล้วก็เติมน้ำปลาร้าไอ้ไหม้จ้ะเพิ่มความนัวเข้าไป เมนูอีสานบ้านเฮาจ้ะกินแล้วก็คิดแก้คิดถึงบ้านได้หลายเติบอยู่เดะ วัตถุดิบเรามีในบ้านเบิดทุกอย่างนะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นเห็ดเผิ้งที่เราแช่ช่องฟรีซไว้แล้วก็ยอดบักบวบยอดบักอึที่มันเลื้อยตามหน้าต่างน่ะจ้ะแล้วก็ผักอีตู่เรา เมนูแบบ adapt ไปนะ <laughs> มีหยังก็สรรหากินไปซั้นล่ะคนไทยผักตอนนี้ก็ออกหลายจ้ะผักต่างแดนเนาะออกหลายคัก บ่อึดแต่เมนูสิเฮ็ดกิน ซั้นล่ะจ้านี่หน้าตาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูแกงเห็ดเผิ้งใส่ดอกบักอึดอกบักบวบของฝนนะจ้าเป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนำเด้อจ้าหาเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนล่ะไปขอให้ทุกคนมีความสุขจ้าไปแล้ว บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า